วัตถุมวล m กำลังเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว v ในทิศเหนือ มีแรงกระทำต่อมวลนี้ในช่วงเวลาสั้นๆ ทำให้มวลนี้เคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออกด้วยความเร็ว สี่ส่วนห้า v โมเมนตัมที่เปลี่ยนไปเป็นเท่าใด เราจะมาดูวิธีการทำโจทย์ข้อนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องวาดรูปออกมาก่อน เพื่อจะได้ง่ายต่อการทำโจทย์ครับ วัตถุมีมวล m กำลังเคลื่อนที่ขึ้น ด้วยความเร็วต้น u เท่ากับ v จากโจทย์กำหนดนะครับ ต่อมา วัตถุเปลี่ยนเป็นมีความเร็วปลาย v เท่ากับ สี่ส่วนห้า v จากโจทย์กำหนดเช่นกันครับ แปลว่า ความเร็วต้นกับความเร็วปลายอยู่คนละแนวกัน เราต้องใช้วิธีรวมเวกเตอร์ครับ จากสมการเวกเตอร์ I เท่ากับ เดลต้า P การเปลี่ยนแปลงโมเมนตัม เท่ากับ m v ลบ m u เราจะสามารถหาได้จากการรวมเวกเตอร์ครับ โดยเราจะใช้หลักก็คือ หลักการรวมเวกเตอร์ เราจะลาก m v ก่อนนะครับ เพราะจากสมการคือ mv หลังจากนั้น เราจะเอา หาง ของลบ เอ็ม ยู ต่อ หัว เอ็ม วี นะครับ เพื่อให้เป็นไปตามสมการ เดลต้า P เท่ากับ เอ็ม วี ลบ เอ็ม ยู แค่นี้เราก็สามารถรวมเวกเตอร์ได้แล้วครับ เมื่อเราทราบตรงจุดนี้ โดยเราจะลอง ลากดูนะครับ ตอนแรกเราก็ลาก เอ็ม วี เอ็ม วี ก็คือโมเมนตัมตอนปลาย แล้วก็เอาหางของ ลบ เอ็ม ยู เนื่องจาก เอ็ม ยู เวกเตอร์ เอ็ม ยู จะเป็นทิศขึ้น แต่เราต้องเอาหางของลบ เอ็ม ยู มาต่อ จึงได้เป็นทิศตรงข้ามนะครับ ถ้าจะเป็นลบ เอ็ม ยู แบบนี้จะเป็นลบ เอ็ม ยู เอาหางลบ เอ็ม ยู มาต่อ เมื่อเรารวมเวกเตอร์กัน ตรงนี้จะเป็นมุมฉากนะครับ เราจะได้ เวกเตอร์ เดลต้า P หรือ เอ็ม วี ลบ เอ็ม ยู เป็นเวกเตอร์เส้นนี้ครับ เส้นที่ลากสีน้ำเงินทับ เมื่อเรารวมเวกเตอร์เสร็จแล้วเราจะ รู้ว่า เดลต้า P เท่ากับเท่าไหร่ได้ โดยการใช้พีทาโกรัสครับ ข้อนี้ เราก็มาดูกัน จากพีทาโกรัส จาก ทฤษฎีบท พีทากอรัสนะครับ จะมีทฤษฎีบทอยู่ว่า ด้านนี้เป็นด้าน A ด้านนี้เป็นด้าน B เป็นด้านสามเหลี่ยมนะครับ ด้านนี้เป็นด้าน C ทฤษฎีบทของพีทาโกรัสก็คือ ด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสอง เท่ากับด้านประกอบมุมฉาก แต่ละด้านกำลังสองบวกกัน หรือจะจำง่ายๆว่า A กำลังสอง บวก B กำลังสอง เท่ากับ C กำลังสอง ซึ่งจะคล้ายๆกับโจทย์ที่เราต้องการหา เราจะใช้ทฤษฎีนี้เข้าช่วยในการหานะครับ จะได้ว่าจากรูปนะครับ ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสจะได้ว่า เดลต้า P การเปลี่ยนแปลงโมเมนตัม ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ M V ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก ลบ M U ทั้งหมดยกกำลังสอง แต่เนื่องจากที่เรากำหนดไว้ เอ็ม วี คือความเร็วปลาย โมเมนตัมตอนปลาย และ เอ็ม ยู คือโมเมนตัมตอนต้น โดย V จะเท่ากับ สี่ส่วนห้า V และ U ความเร็วต้นจะเท่ากับ V เราจึงแทนค่าเข้าไปในสมการนะครับ เป็น M คูณ สี่ส่วนห้า V ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก ลบ M V ทั้งหมดยกกำลังสอง จะได้ว่า การเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมเท่ากับ รูท สี่ส่วนห้า เอ็ม วี กำลังสอง บวก เอ็ม วี กำลังสอง จะได้เป็น หนึ่งจุดสาม เอ็ม วี คือคำตอบครับ คือการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมของข้อนี้ เรามาทบทวนดูวิธีการทำโจทย์ข้อนี้อีกรอบนึงนะครับ จากโจทย์ข้อนี้บอกว่า วัตถุมวล M กำลังเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว V ในทิศเหนือ มีแรงกระทำต่อมวลนี้ในช่วงเวลาสั้นๆ ทำให้มวลนี้เคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออกด้วยความเร็ว สี่ส่วนห้า v โมเมนตัมที่เปลี่ยนไปเป็นเท่าใด เรามาดูวิธีการทำข้อนี้อีกรอบครับ วิธีทำก็คืออันดับแรกเราต้องเขียนรูปออกมาให้ได้ก่อน โจทย์บอกว่าวัตถุมวล m กำลังเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว v ในทิศเหนือ หมายความว่ามวล m เนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างบนด้วยอัตราเร็วเท่ากับ v ไปทิศเหนือก็คือทิศข้างบน ซึ่งเนื่องจากมันเป็นความเร็วตอนแรก ที่เท่ากับ v มันคือความเร็วต้นเราจึงให้มันเป็น u เวกเตอร์ u หลังจากนั้นมวลเปลี่ยนแปลงความเร็วกลายเป็นไปทางขวาด้วยความเร็ว สี่ส่วนห้า v เราให้เป็นความเร็วปลาย เรียกว่าเวกเตอร์ v นะครับ แล้วเราจะสามารถหาแก้สมการได้จากสูตร I เท่ากับ เดลต้า P เท่ากับการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมเท่ากับ m คูณเวกเตอร์ v ลบ m คูณเวกเตอร์ u นะครับ และจาก จากหลักที่ให้นี้เองนะครับ หลักการรวมเวกเตอร์ เราจะลากเวกเตอร์ mv ขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นเราจะเอาหางของลบ mu มาต่อที่หัวของ mv นะครับ เพื่อจะได้เป็น เพื่อจะได้เป็นค่า mv ลบ mu แบบนี้นะครับ เราเราก็จะสามารถรวมเวกเตอร์ได้ แต่เนื่องจากเรารู้จักแค่เวกเตอร์ mu เราจึงต้องนำให้เป็นลบ mu ก่อนโดยการกลับด้านก็คือกลับหัวลูกศรมันเป็นด้านนี้จะกลายเป็นเวกเตอร์ลบ mu เมื่อเรานำมารวมกันนะครับ ผลรวมของเวกเตอร์ทั้งสองจะเป็นเส้นนี้เส้นที่มีสีน้ำเงินนี้ จะเท่ากับเดลต้า p ซึ่งเดลต้า p ก็เท่ากับ mv ลบ mu จะได้ว่าเราสามารถหาเดลต้า p ได้จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ ก็คือด้านประกอบมุมฉากสองด้านก็คือ A กับ B และมีด้านตรงข้ามมุมฉากคือ C จะได้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งกำลังสองบวกกับด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งกำลังสองนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า A กำลังสองบวก B กำลังสองเท่ากับ C กำลังสองจำสูตรนี้จำนะครับ ใช้ตั้งแต่ม.ต้นยันมหาลัยเลยครับ หลังจากนั้น เรามาดูกันนะครับว่า เราจะสังเกตเห็นว่าเดลต้า P เนี่ย เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือเทียบได้กับ C กำลังสอง ส่วน mv กับ mu ก็เทียบได้กับ A กำลังสองและ B กำลังสอง เราจึงสามารถนำมาแปลงหาได้โดยการใช้พีทาโกรัสนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าเดลต้า P ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ m v กำลังสองบวกลบ mu ทั้งหมดกำลังสอง โดย m ก็คือมวล v ก็คือความเร็วปลาย u ก็คือความเร็วต้น เดลต้า p ก็คือการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมที่โจทย์ถาม เราจะได้ว่าความเร็วปลายของระบบคือ สี่ส่วนห้า v นะครับ และมวล m ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบกับ m ความเร็วต้นของวัตถุก็คือ v จากโจทย์กำหนด จากโจทย์กำหนดมาว่า ความเร็วต้นคือ v และความเร็วปลายคือ สี่ส่วนห้า v เราจะได้ว่า เดลต้า p เท่ากับ square root สี่ส่วนห้า mv ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย m คูณกับ v ทั้งหมดกำลังสอง เอาสองพจน์นี้มาบวกกัน แล้วแก้ square root ออกมานะครับ จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดสาม mv นะครับ แล้วก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้